สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆ ไปเข้าสวนกันวันนี้ ว่าจะไปขุดดินไม่รู้จะขุดเข้าหรือเปล่าจะขุดดินเดี๋ยวจะ เอาที่ไปปลูกอย่างอื่น จะปลูกผักชีหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวขอเกี่ยวหญ้าตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนนี่ เอาไปให้แกะ เดี๋ยวเห็นคนเดี๋ยวก็จะร้องมันไม่ค่อยมีหญ้าเขียวๆแล้ว แต่ก่อนไม่เคยร้องเลยเดี๋ยวนี้นะถ้าเห็นเราไปก็จะร้อง ก็เดี๋ยวจะไปถอนหญ้าให้พวกเป็ดพวกไก่เนาะก็เลยเกี่ยวหญ้าไปให้แกะด้วยเลย เนาะ ตอนนี้ไม่มีหญ้าเขียวๆเยอะ เห็นคนก็จะร้อง เห็นเจ้าของก็จะร้องนะไม่ค่อย นี่ยายจะพรวนดินร่องนี้ เนี่ย มันเป็นของ ผักชีเนี่ยจะพรวนแถวๆนี้เนี่ยแถวนี้ เอาที่นิดๆหน่อยๆไว้ปลูกอย่างอื่นปลูกผักชีปลูกอะไรนะถั่วลันเตาเดี๋ยวก็หมดแล้วนะเห็นไหม เร็วผักมันหมดเร็ว เนาะเดี๋ยวถั่วลันเตาก็หมดอันนี้จริงๆแล้วกระเทียมยายถอนได้แล้วแต่ว่ายายรออยากให้ผักชีเขา แก่นิดนึง ไม่งั้นยายก็นี่แหละถือโอกาสถอนกระเทียมก็พรวนดินไปเลย จะได้ปลูก หอมญี่ปุ่น เนาะ ผักชีก็ ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ดีฝนก็ยังไม่ตกพรวนไม่ได้ ดินมันแข็งเนาะไม่รู้จะขุดได้หรือเปล่าลองดูก่อนถ้าขุดไม่ได้ยายก็ไปถอนหญ้าอีกเหมือนเดิมถอนหญ้าออกจากแครอท ลองดูก่อน ใช้เสียมตัวนั้นขุดไม่เข้าเพื่อนๆดินมันแข็งนึกได้มีจอบเดี๋ยวจะเอาจอบมาขุด ขุดไปได้ร่องหนึ่งเดี๋ยวถั่วลันเตาเดี๋ยวค่อยขุดตามไปทีหลังแล้วก็ จะไปเป็น กระเทียมเนาะ ดูเนี้ยที่ยายเอามาปลูกวันก่อนนี่ มันก็เป็นหัวแล้วนะเนี่ยที่ยายแยกมาปลูกเงินไอ้สลัดตัวนู้น เป็นหัวแล้ว ตัวนี้เนี่ยแยกปลูกมันก็เป็นหัวแต่ก็ ปล่อยมันไปงั้นเลยเพื่อนๆเดี๋ยวนี่ นะตอนนี้แฟนยายกินสลัดเกือบทุกวันกินสลัดแกพอแกกินสลัดเบื่อๆปุ๊บเดี๋ยวก็ตามมาด้วยมะเขือเทศนะเดี๋ยวแกก็จะกินมะเขือเทศทุกวันตอนไป เนาะ เนี่ยมะเขือเทศ อันดับแรกก็จะเดี๋ยวจะสุกแล้วนี่ ไอ้นี่ เห็นไหม อีกไม่นานก็สุกแล้ว มาเพื่อนๆยายจะขุดเอา อันนี้ไปใส่กระถางไว้ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยผักชี มันแบบว่ามันขึ้นตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะก็เลย จะเอาที่ ปลูกใหม่เลยขุดไปใส่กระถางไว้ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นะเพราะว่า มันขึ้นนิดๆหน่อยๆ ขี้เกียจเอาไว้เดี๋ยวจะพรวนดิน ปลูกใหม่ พอดียายมีกระถางเหลืออยู่กระถางใส่ดินไว้เรียบร้อยแล้ว กระถางใส่ดินไว้ว่าจะเอาไว้ปลูกไอ้นั่น ปลูก เคอเรน มันมีดินมีอะไรอยู่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาไปลงไว้ ไม่รู้จะรอดป่ะ มันขึ้นตรงโน้นทีตรงนี้ทีเปลืองเนื้อที่เนาะ เอ้ยเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยทำงานเสร็จก่อนกลับบ้านเตือนยายด้วยเด้อเพื่อนๆ <laughs> ไปหามีดเมื่อกี้ไปเจอ กระหล่ำดอก โอ้ยเกือบจะแก่ทิ้ง แก่ไปแล้วแหละดอกหนึ่งเพราะว่า ลืม เอาใบปิดไว้ ลืมเลยกระหล่ำดอกบรอกโคลีตัดหมดแล้วกระหล่ำดอกเหลืออยู่3 ดอก <laughs> เอาใบปิดไว้ลืมเลยไปหามีดไปเจอกระหล่ำโอ้ย เหลืออยู่3 ดอกเกือบแก่ทิ้งเลย เดี๋ยวทำงานเสร็จพากันไปตัดกระหล่ำดอกเก็บไข่อย่าลืมเตือนนะ สลัดพวกนั้นก็เดี๋ยวจะถอนออกให้หมด เนาะ ให้มันเป็นร่องไปเลย นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นไหม ยายจะลงตอนแรกว่าจะลง ไอ้นั่นไม่ลงหรอกเพราะว่ามันขวางเวลาเราปลูกค้างปีเวลาเราพรวนดินมันจะ เกะกะรถไถนะเนี่ยค่อยมาปลูกตรง กระเทียม ไอ้กระเทียมหอมญี่ปุ่นอ่ะ เดี๋ยวยายจะปลูกถั่ว ถั่วมันยังปลูกได้ ปลูกผักอยู่นี่นะ นี่แหละแค่ เดือนสองเดือนนี่แหละปลูกหลังจากนั้นไปก็ไม่ค่อยสวยแล้ว เนี่ยถั่วยังปลูกได้อย่างอื่นก็ ไม่ค่อยสวยแล้ว เนาะ นนมืดมาแล้ว 3-4 วันเนี่ยวันที่3แล้ว พยากรณ์อากาศพายุเข้าตกทุกวันเมื่อวานเห็นไหมยายถอนไอ้เรดิตนะกระตกตกไม่พอเปียกเห็นไหมนี่เห็นไหม ตกมาตอนเย็นใครจะมารดผักดูผลสุดท้าย คือกลางวันมันร้อนเกินนะเพื่อนๆตกมานิดหน่อยแต่กลางวันร้อนแต่ถ้ามันไม่ร้อนมันก็ยังพอแบบว่าไม่ค่อยแห้ง นะมันจะมาอีกแล้ว มาช่วงเย็นๆยายยังไม่ปลูกเนาะเดี๋ยวดูก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาลง อันนี้ ไอ้นั่นดินไว้ก่อน แล้วก็ไปเดี๋ยวยายจะไปถอนแครอทต่อไว้ก่อนอื่นไปตัดไอ้นั่นไว้ก่อนเผื่อ ถอนไปฝนตกจะได้รีบเข้าบ้าน ไปตัดไอ้หัวผักไอ้นั่นก่อน ผักดอกกระหล่ำนะ ไป นี่อุ้ยถั่วตรงนี้ก็เอามาปลูกได้นี่เพื่อนๆนี่มีที่แล้วนี่ เดี๋ยวมาปลูกถั่วตรงนี้ โอ้ยแต่ยายขอสองมือก่อนเด้อ ร้องละ นี่ หัวนี้ยังสวยอยู่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะยายตั้งกล้องไว้เดี๋ยว ยาย เอาออกแล้วจะเอา ใบมันไปให้ เป็ดให้ไก่เดี๋ยวไปเก็บไข่กันเพื่อนๆ เดี๋ยว เอาไปให้ อุ้ยนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คงสงสัยไม่ได้ทำต่อแล้วมั้งไอ้ สวนนะ วันนี้มีเสียง ฟ้าร้องด้วยเข้าบ้านดีกว่า เอาไว้ให้มันเป็นแขนงก็ได้แหละเพื่อนๆแต่ว่า มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับการที่เรารดน้ำ กับแขนงมันเนาะเดี๋ยวจะเอาอย่างอื่นมาปลูก เดี๋ยวจะเอาถั่วมาปลูกแทน นี่ ไปเพื่อนๆเอาไอ้นั่นไปให้ไก่ไปเก็บไข่ ดูไม่เสียงละไม่เสียงถอนละ เพราะว่าวันนี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องด้วยปกติไม่เคยได้ยินเสียงฟ้าร้องเนาะ นี่สามหัว เต็มถังเลยเดี๋ยวหัวนี้เดี๋ยวจะแช่เย็นไว้ไปทำกับข้าวกินสองหัวแล้วก็ ไปทำการ ถนอมอาหารไว้ โอ้ยอย่ามาเด้อพายุเชอรี่ยังไม่ได้เก็บจริงๆวันนี้ยายว่าจะทำอันนี้เสร็จจะไปเก็บเชอรี่ตอนเย็นๆนะ เชอรี่ต้นโน้นนะต้นหลังบ้าน โบจ้าเจนจ้านุ่นจ้า มากับใครจ้า <laughs> มีตัวหนึ่งไม่ไข่มันน่าจังเลยนี่ เดี๋ยวคนไหนนะกินอาหารฟรีไม่ไหวไม่ไหวอาหารฟรีไม่ได้นะคะ กินแล้วต้องไข่นะคะ เข้าใจไหม โบนุ่นเจน ฟองใหญ่ใหญ่ ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ ตัวหนึ่งขยันมากอุ้ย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  <laughs> ไปเพื่อนๆวันนี้ได้แค่นี้แหละเข้าสวน <laughs> เข้าสวนต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปด้วย ถ้าฝนไม่ตกยายได้เชอรี่ด้วยแหละแต่ว่า ดูท่าทางมันไม่ค่อยปลอดภัยเข้าบ้านก่อนเนาะ ไป แค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ได้ไข่ได้กะหล่ำ ดอกกะหล่ำโอ้ยแค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะ เอาอะไรมากมาย <laughs> ไปเก็บแตงไปตำก็ อิ่ม คิดถึงคิดถึงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมียฝรั่งชนบทด้วยนะคะ